สำหรับวิดีโอตัวนี้ครับผมจะมาพูดถึง partner หลักของ WeFi นะครับ อันที่จริงเนี่ยครับ WeFi เขามี partner อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้เนี่ยผมจะเลือกมาพูดถึง partner ที่สำคัญที่สุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ Fireblocks นะครับ ทาง WeFi นะครับเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ WeFi X Fireblocks นะครับ Fireblocks นะครับเป็นองค์กรระดับโลกนะครับที่ดูแลสินทรัพย์ดิจิตอลหรือว่าเงินเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ ต้องพูดว่าหลัก สิบ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ให้กับสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารใหญ่ๆในโลกนี้ หรือ Exchange Crypto เนี่ยนะครับที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยครับ โอ เค เอ็กซ์ Binance เอาง่ายก็แทบทุก Exchange นะครับที่เป็น Exchange ระดับเบอร์ต้นๆเลยเนาะเพื่อนๆสามารถที่จะไป search ข้อมูลได้ใน ChatGPT ไปถาม ChatGPT เลยครับว่า Fireblocks เขาทำอะไร ผมจะสรุปให้ฟังเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า Fireblocks เนี่ยนะครับเขาให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัยของสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างเช่นนะครับคุณจะ set up ธนาคารขึ้นมาสักธนาคารเนี่ยนะครับคุณต้องใช้บริการของ Fireblocks เพื่อให้เขา set up ระบบโครงสร้างพื้นฐานความปลอดภัยทั้งหมดของเงินลูกค้า WeFi ก็เหมือนกันนะครับ WeFi เขาจะทำธนาคารคริปโตเขาเรียกว่า all in one นะครับครบวงจรก็ให้ Fireblocks จัดการเลย เพราะ Fireblocks เขาเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วเขาทำด้านนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือสรุปง่ายๆก่อนนะ ก็เป็นประกาศจาก WeFi นะครับ Partnership Announcement นะครับ WeFi X Fireblocks WeFi นะครับได้ทำประกันนะครับกับ Fireblocks ที่ ยี่สิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านบาทนะครับให้ Fireblocks เข้ามาดูแลเงินของเราอะนะครับที่เราไปลงทุนที่เราไปซื้อ ไอ ที โอ นะครับหรือว่าเหรียญที่เราขุดได้ทรัพย์สินต่างๆนะครับที่อยู่ใน wallet ของ WeFi นะครับทีนี้มาดูเว็บไซต์ Fireblocks นะครับเดี๋ยวเรามาดู partner นะครับก็เยอะแยะนะครับสำหรับใครที่อยู่ในวงการ Forex นะครับก็จะรู้จัก eToro นะครับ Bybit Bybit เนี่ยมีประเด็นด้วยนะครับมีประเด็นด้วยนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนท้าย มาดู partner partner ก็หมายความว่าก็ทั้งลูกค้าหรือว่าองค์กรหรือว่าบริษัทที่มาซื้อประกันกับ Fireblocks นะครับหนึ่งในนั้นก็มี Bitkub ของเราเอง ที่ผมบอกนะครับว่า Bybit เนี่ยมีประเด็น เพื่อนๆสามารถที่จะ search ดูใน ChatGPT ว่า Fireblocks เชื่อมโยงหรือว่าช่วย Bybit ยังไง Bybit โดนแฮ็กไปแบบเยอะมากนะครับ แต่ก็กลับมาได้นะครับ เพราะว่า Bybit ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ Fireblocks คือผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ Exchange ไม่ว่าจะเป็น Bitkub หรือว่าจะเป็น โอ เค เอ็กซ์ Bybit หรือว่า Binance หรือว่า Exchange อะไรก็ตามนะครับที่ใช้บริการของ Fireblocks เนี่ยนะครับสมมติว่าเราเข้า Exchange Bitkub อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็กระเป๋าตังค์นะครับ wallet นะครับมันจะมีเมนู wallet ที่เราเห็นตัวเลขอยู่ใน wallet นั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่บริษัท Bitkub นะครับเขาไม่ได้เก็บสินทรัพย์ดิจิตอลเราอะไว้ที่บริษัทของเขาเองตีว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ Fireblocks และ Fireblocks จะเป็นคนเก็บ private key ของ wallet นั้นๆไว้นะครับ Exchange อ่ะไม่ได้เก็บไว้เขาไม่ได้มีสิทธิ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ wallet ของเราแทบจะไม่มีสิทธิ์เลยดีกว่า เงินทุนของเราทั้งหมดนะครับถูกรักษาไว้ด้วย Fireblocks ไม่ว่า Exchange ไหนก็ตามนะครับ หรือ WeFi ที่เราจะใช้กันก็ตามไอ้ที่เราเห็นใน wallet ของเราครับในกระดานเทรดของ Exchange นั่นแหละมันเป็นภาพสะท้อนที่ทาง Exchange ดึงมาโชว์เท่านั้นเอง แต่ว่าตัว Exchange ก็ต้องมีเงินจริง ๆ ทรัพย์สินจริง ๆ ส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นสภาพคล่องให้กับ Market นะครับให้มันเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ ไม่ใช่รันตัวเลขอย่างเดียวก็ไม่ได้ กรณีนี้ก็เหมือนกันครับ Bybit Bybit โดนแฮ็ก Ethereum นะครับมหาศาลอยู่ Bybit ไม่ล่มเพราะอะไรครับ เพราะว่าเงินลูกค้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ Fireblocks นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ พอ WeFi ใช้บริการของ Fireblocks เนี่ยนะครับ การป้องกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ สอง อย่าง ความผิดพลาดของ Smart Contract หรือว่ากระบวนการโอนเงินต่างๆ ถ้า WeFi จัดการเองเนี่ย โอ้โหเขาต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก แล้วก็ความน่าเชื่อถือมันจะเกิดขึ้นไหมล่ะ อย่างพวกเราเนี่ยก็คือ user เล็กๆนะครับ แต่อีกหน่อยนะครับระดับองค์กรเนี่ยที่เขาจะมาร่วมลงทุนมาเอาทรัพย์สินมาเก็บไว้ในธนาคารระดับโลกอย่าง WeFi เนี่ยนะครับมันก็ต้องดูนะว่าใครดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็เป็น Fireblocks ผมถือว่าสุดยอดมากเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสมัครเปิดบัญชี WeFi เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงแถบเมนู Account เนี่ยนะครับมันจะมีแถบเมนูย่อยเพิ่มขึ้นมาก็เป็น Traditional นะครับกับ Non Custodial แบบนี้นะครับ อันแรกเนี่ย บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ยู เอส ดี Wallet นะครับเราก็สามารถที่จะสร้างเพิ่มได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็น wallet เหมือน Exchange นะครับ ซึ่งเราไม่มี private key เราไม่ได้ถือ สิบสอง วลีเอง WeFi ถือ private key ของ wallet พวกนี้ไหมอันนี้นะครับไม่ใช่ คนที่ถือ private key ของ wallet พวกนี้ก็คือ Fireblocks ทีนี้เรามาดู non custodial นะครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ แต่ว่า coming soon เร็วๆนี้ ก็จะเป็น wallet ที่เราถือ private key นะครับ หรือว่าเราเรียกว่า เว็บ สาม นั่นแหละ จะเป็น wallet คล้ายๆกับ MetaMask คล้ายๆกับ Trust Wallet ที่เราจะถือวลี สิบสอง คำไว้ด้วยตนเอง เขาก็จะมีให้เราเลือก สอง แบบ การใช้งานมันก็จะแตกต่างกันไป หลายๆท่านถามผมนะฮะว่า WeFi เป็นเว็บ สาม ไหม เป็นครับผมในอนาคตเร็วๆนี้เป็นแน่นอน ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นธนาคารนะครับ ก็จะทำให้มันง่ายเหมือน Exchange นะครับ ก็จะต้องมีแบบ wallet ดั้งเดิมแบบพวก Exchange อื่นๆด้วย นี่ก็เป็น partner หลัก เป็น partner ระดับองค์กรนะครับ ที่ทำให้เราปลอดภัย แล้วก็มั่นใจเรื่องเงินทุนของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ